สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมถุน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การดูดวงประจำเดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เช่นเดิมค่ะ ก็ขอแจ้งให้ทราบเพื่อให้เข้าใจตรงกันนะคะ ว่าการดูดวงนี้ไม่เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เป็นการดูดวงโดยรวม ตามลัคนาราศี ขอให้ทุกๆท่านได้รับสิ่งดีๆจากคำทำนายนะคะ แล้วก็นำไปใช้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตนะคะ ขอบคุณที่รับชมช่อง Diamond Magic Tarot นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเพื่อที่จะทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เรามาเริ่มดูดวงของชาวลัคนา ราศีเมถุนกันนะ ขออนุญาตเปิดไพ่นะคะ ขออนุญาตเปิดไพ่แทนชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ ในเดือนมิถุนายนนะ เป็นเดือนเกิดของคุณ ยังไงก็ขอแสดงความ ดีใจด้วยนะคะ ที่ครบรอบวันเกิด แล้วก็ Happy Birthday ค่ะ <laughs> ทุกๆท่าน ยินดีด้วยค่ะ ขอให้มีความสุขนะ การเงินการงานร่ำรวยนะคะ ชาวลัคนาราศีเมถุนทุกๆท่านนะคะ ชาวราศีเมถุนนะคะ ช่วงนี้ตัวช่วยของคุณนะ จะเป็นเด็กผู้ชายนะ เด่นออกมาเลยว่าเด็กผู้ชายคนนี้จะมาช่วยคุณ แต่ไม่รู้ว่าเป็นเด็กผู้ชายยังไงนะ ไม่ว่าอาจจะ เรียกว่าอาจจะเป็นกุมงกุมารหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือจะเป็นเด็กตัวเป็นๆหรือลูกชายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนคุณมีความพึงพอใจอะที่ได้รับมา แล้วก็เหมือนคุณเองก็จะรู้สึกว่า ได้รับโอกาสใหม่ๆนะ แต่เพียงแต่ตัวคุณเองยังรู้สึกเบื่อหน่ายเซ็งกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ อาจจะเป็นจากคนรอบข้างหรือจากอะไรก็แล้วแต่นะ ทำให้คุณรู้สึกยังมีความเบื่อหน่ายเซ็งอยู่นะคะ ให้โฟกัสแต่เรื่องดีๆนะ แล้วมันก็จะเกิดแต่สิ่งดีๆขึ้นมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เรื่องการงานค่ะ การงานดีนะคะ ดีแบบไปเรื่อยๆเลย แต่ว่าไม่พุ่งทะยานถึงแบบว่าได้สูงได้อะไรนะ คือก็ยังเป็นแบบการงานแบบเนิบๆ ค่อยเป็นค่อยไป ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของการทำงานในสิ่งที่ตัวเองรักนะ อาชีพที่บอกช่วงนี้จะเป็นแพทย์พยาบาล หรือว่าจะเป็นในเรื่องของเกี่ยวกับการอาหารการกินทุกประเภทนะคะ ซึ่งจะเป็นไปได้ด้วยในทางที่ดีนะ ในเรื่องของ การงานเนี่ย คือตอนนี้คุณยังมีความลังเลนะ ว่าจะเอายังไงดี จะหยุดหรือว่าจะไปต่อดี หรือว่ามีปัญหาในเรื่องของคนที่ทำงาน อาจจะต้องเป็นการเลือก ซึ่งคุณเองก็เลือกไม่ได้ว่าจะอยู่ฝ่ายไหนดี ตัวคุณเองเหมือนเป็น คนกลางอะ่ะ แล้วก็ต้องติดต่อประสานงานกับทุกฝ่าย ซึ่งตรงนี้ ให้ระวังในเรื่องของโทรศัพท์สัญญาณหายโทรศัพท์ขาด หรือว่าการติดต่อที่จะเกิดปัญหาขึ้นนะคะ ถ้ายังไงให้ชาร์จแบตไปเยอะๆ หรือว่าการติดต่อประสานงานก็ สวดมนต์ก่อนที่จะไปประสานงานก็ได้ค่ะ จะทำให้คุณราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ในเรื่องของการทำงานนะ ในเรื่องการเงินค่ะ การเงินช่วงนี้นะคะ คุณจะมีทรัพย์สินเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นนะคะ เกิดจากความพยายามของคุณแหละ แล้วก็เกิดจากความคิดสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่นะ คุณจะทำออกมาแล้วก็ได้เงิน ทำด้วยตัวเองแล้วได้เงินนะคะ คือทำได้ดีด้วยนะคะ เงินจะมีโอกาสที่จะเก็บเงินได้มากขึ้นนะ แล้วก็ รายได้ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆด้วย เป็นเงินที่ได้จากอาหารการกินก็ได้นะ เหมือนคนที่ทำด้านอาหารการกินก็จะ สัมพันธ์กับงานนะคะ ด้านการเงินก็คือจะดีเกี่ยวกับอาหารการกินซะส่วนมากนะคะ ในเรื่องความรักนะ ความรักคนโสดนะคะ มีโอกาสได้พบชาวต่างชาติ คู่ต่างแดนต่างถิ่นนะคะ หรือว่าจะเป็นคนที่ เดินทางมาเพื่อเจอกันโดยเฉพาะเลยอะไรประมาณนี้ เหมือนเราอาจจะได้พบเจอเขาจากสื่อโซเชียลหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะ เพราะเด่นเรื่องในเรื่องของสื่อโซเชียลมากๆ ซึ่งตรงนี้ก็ เขาก็จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกสดใสร่าเริงเหมือนรู้สึกว่าอาจจะเป็นดาราก็ได้นะ เหมือนบางคนก็อาจจะได้พบคนที่เขามีชื่อเสียงอะค่ะ แล้วก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มาเจอกันหรอก แต่ตัวคุณเองต้องพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเขาอะ เพื่อให้ได้เขามาเหมือน เรียกว่าคุณวิ่งตามเขามากกว่าเขาวิ่งตามคุณนะ คนที่จะเข้ามาเนี่ย แล้วก็ในเรื่องของคนที่แต่งงานแล้วนะคะ มีเกณฑ์ห่างไกลกับคนรักนะ คือห่างไกลในที่นี้อาจจะเป็นในเรื่องของการงานหรือว่าเวลาที่ไม่ตรงกัน หรือว่าการต้องเดินทางไปนู่นไปนี่ทำให้เวลาคลาดเคลื่อน เวลาที่จะเจอกันมันแบบ มันมีน้อยหรืออะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งพยายามหาเวลาบริหารความรักของคุณให้มากยิ่งขึ้นนะคะ ในเรื่องของคนที่เรียนนะ การเรียนของคุณไพ่จะไพ่ Emperor ออกมาดีมากนะคะ คือหมายถึงว่าคนที่มีสติปัญญามีความรู้ มีความสามารถในด้านการเรียนสูงนะ เพียงแต่ตรงนี้คุณอาจจะต้องเข้าหาอาจารย์นิดนึงในเรื่องของคุณไม่เข้าใจหรืออะไรในเรื่องที่คุณยังติดขัดอยู่ค่ะ ให้เข้าไปหาอาจารย์นะ แต่คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วแหละ เพียงแต่ความเก่งบางครั้ง เรื่องที่เราไม่รู้หรือเรายังสงสัยอยู่ อาจจะต้องเข้าหาผู้ใหญ่ เข้าหาอาจารย์ เข้าหาพ่อแม่สอบถามในเรื่องของโจทย์ที่ยากๆที่คุณยังตัดสินใจไม่ได้อะค่ะ ก็ขอจบการทำนายราศีเมถุนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมรับฟัง ช่อง Diamond Magic Tarot นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ